เปิดตัวแล้ว Pixel 8 และ Pixel 8 Pro สี Mint ใหม่ พร้อมอัปเดต Feature Drop เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดทาง Google ก็ได้เปิดตัว Pixel 8 และ Pixel 8 Pro สีใหม่เขียวมิ้นท์โทนพาสเทลมาให้เลือกอีกหนึ่งสีครับ โดยวัสดุก็ยังเป็นแบบเดิมคือ ในรุ่น Pixel แปด มีกรอบเครื่องเป็นแบบด้าน และฝาหลังเป็นกระจกมันวาว ส่วน Pixel 8 Pro จะเป็นฝาหลังผิวด้าน กรอบเครื่องมันวาวแทนครับ นอกจากสีมิ้นท์ใหม่นี้ยังมาพร้อมกับ Feature Drop ของเดือนมกราคมด้วย คือมีฟีเจอร์ใหม่อย่าง Circle to Search เพิ่มเข้ามาแล้วครับ ส่วนสเปคภายในของสีมิ้นท์ก็จะเหมือนกับสีอื่นๆ ที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ อย่างเช่นชิปเซ็ต Tensor จี สาม หน้าจอ Actual Display สว่างสูงสุด สองพันสี่ร้อย นิต กล้องหลังตัวหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่